สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาชมคอนโดหรูย่านถนนจันทร์ เดอะรูม สาทร-เซนต์หลุยส์ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องมุม ราคาดีที่สุดในโครงการ ที่ตั้ง ซอยจันทร์ 18/7 แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทร กรุงเทพมหานคร รายละเอียด ห้องอยู่ชั้น 6 ขนาดห้อง 65.07 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ วิวสระว่ายน้ำและวิวเมือง ระเบียงหันออกทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้บิลท์อิน ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร แอร์ 3 เครื่อง แบบฝังฝ้าเพดาน 1 เครื่อง ทีวี 2 เครื่อง ตู้เย็น เตาอบ เครื่องซักผ้า ชุดครัวบิลท์อิน เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ส่วนกลางระดับ 5 ดาว ล็อบบี้เลานจ์ Serene Garden Garden Pavilion ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องสตีม สถานที่ใกล้เคียง Tops Market Vanilla Moon Community Mall แมคโครสาทร เซ็นทรัลพระราม 3 โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ โรงเรียนพระแม่มารีสาทร โรงเรียนอัสสัมชัญพณิชยการ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอนโดหรูย่านถนนจันทร์ห้องนี้ รับประกันว่าราคาดีที่สุดในโครงการ นัดชมห้องหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาติดต่อคุณฤทธิ์ 0841105156 หรือคุณโม 0947822354 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor